แอฟ ลงจอครั้งแรกในรอบ แปด ปี ผลงานสุดปัง แฟนๆ แห่ชื่นชมยินดี หนึ่งในนั้นคือ หมวดอ๋อ ขอเป็นกำลังใจ แอฟ หลังโพสต์สารภาพไม่มั่นใจ แปด ปีที่หายไป หวนกลับมาอีกครั้งนางเอกหน้าหวานแอฟ ทักษอร หลังโพสต์แอบไม่มั่นใจคืนจอว่า แปด ปีที่หายไปสารภาพว่าบางทีก็มีไม่มั่นใจ ว่าจะกลับมายืนในฐานะนักแสดงเต็มตัวได้เหมือนเดิมไหม แต่จากกระแสการตอบรับขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ อี พี หนึ่ง เมื่อคืนนี้ทำให้แอฟมีความสุขมากที่ได้กลับมาสร้างความสุขให้คนดูอีกครั้ง และที่สำคัญคนดูยังต้อนรับ ไม่ได้รู้สึกแบบนี้นานแล้วค่ะ อารมณ์ลุ้นละครออนวันแรกสมัยเด็กๆ แอฟขอขอบคุณสำหรับการตอบรับอย่างอบอุ่น ขอบคุณที่สุดค่ะ แอฟและทีมงานมีกำลังใจลุยถ่ายทำกันต่อไป ฝากขอให้ติดตามกันไปตลอดนะคะ ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ท่ามกลางคนบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก ชื่นชมฝีมือแอฟ ไม่ทำให้ผิดหวังขณะที่หมวดอ๋อ ก็เข้ามากดไลค์ พร้อมทั้งคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยว่า เป็นกำลังใจให้นะ แม่แอฟ ซึ่งแอฟก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบด้วยว่า ขอบคุณค่ะลุงอ๋อ ดูละครก่อนออกไปซิ่ง ก็ดีนะคะ ซึ่งหมวดอ๋อ ก็เข้ามาตอบด้วยว่า รับทราบฮะ รอดูอยู่เนี่ย โดยก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อด้วยว่า รักเม้นนี้ที่สุดค่ะ คำว่ามิตรภาพช่างงามจริงๆค่ะ ก็เป็นแฟนละคร ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอตั้งแต่วันแรกที่ fitting แล้วค่ะ ตั้งแต่รู้ว่าคุณแอฟจะเล่นกับน้องต่อธนภพ ชอบสุดๆค่ะ จะเชียร์จนถึงตอน อี พี สุดท้ายเลยค่ะ สู้ๆค่ะแม่แอฟ